โปรเจกต์แว่น made to order ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคำตอบก็คือยังไม่ถึงไหนเลยครับ เพราะผมติดงานแว่น custom ของลูกค้าอยู่ โปรเจกต์นี้เลยคิดว่าน่าจะใช้เวลาเป็นเดือนๆแน่เลยครับ วันนี้ผมเลยมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูทรงหนึ่งก่อนนะครับ ทรงเนี่ยครับจะมีชื่อโมเดลว่าซาร่าครับ แว่นทรงนี้จะเป็นแว่นทรงกลมๆ แต่ก็ไม่ถึงกับกลมมากนะครับ เพื่อให้มีความโมเดิร์นเล็กน้อย วันนี้ผมก็จะมาเก็บทรงแป้นจมูกให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เมื่อเก็บทรงแป้นจมูกเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ คอนเทนต์ของผมคงวนๆไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันล่ะ หากใครอยากทำแว่นตาที่มีอันเดียวในโลกนัดหมายได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์